ทำบุญที่วัดพระพุทธบาทบัวบก ตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบุญนะวันนี้ที่ได้ไปกราบหลวงพ่อคำห่วง สัมปันโน เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทบัวบก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี และก็ได้ถวายปัจจัยไว้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดให้มีสภาพดีขึ้น ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งเลยนะคะวันนี้จึงขอรับผลบุญและขอส่งผลบุญให้กับครอบครัวข้าพเจ้า ญาติพี่น้องของข้าพเจ้า เพื่อนร่วมโลกของข้าพเจ้า อธิษฐานบูชาเนาะ อุกาสะวันทามิพันเตข้าพเจ้าขออาราธนาเอาคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์จงมาเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ประทานพรอันประเสริฐแก่ข้าพเจ้าในบัดนี้เทอญ ปุริยมายะทิสายะปัพพตังสิทธัตัง เจดียังพุทธปาธิกะธาตุงศิรสานะมามิ ข้าพเจ้าขอถวายผ้าบูชารอยพระพุทธบาทมหาธาตุเจดีย์ณวัดพระพุทธบาทบัวบกแห่งนี้ ข้าพเจ้าขอประโยชน์ความสุขความเจริญในชีวิตของข้าพเจ้าในครอบครัวของข้าพเจ้า มีบุตรธิดาสามีภรรยาบิดามารดาและบุตรหลานของข้าพเจ้าจงมีความสุขในที่ในทุกสถานในการทุกที่ตลอดไป ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลให้แก่ปิยชนคนที่รักทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ต่อข้าพเจ้ามาตั้งแต่อดีตก็ดี ปัจจุบันก็ดี จะมีในอนาคตก็ดี ขอท่านจงโปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยผ้าผืนนี้ตลอดกาลและนานเทอญสาธุ สาธุ สาธุ ยกอันนี้ขึ้นเทิงก่อน
เ
หนักเจ็บแอวเนาะ สาธุทำบุญแล้ววันนี้รู้สึกสุขใจค่ะ